เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะบ้านพร้อมที่ดิน บรรยากาศดีร่มรื่นกว้างขวางราคาไม่แพงด้วยครับ หลังนี้ขายเพียง 980,000 บาทเท่านั้นเอง ถนนคอนกรีตครับเดินทางสะดวกมีไฟถนนให้ด้วย ไม่มืดไม่เปลี่ยว อยู่ในหมู่บ้านแหล่งชุมชน อาณาเขตชัดเจนนะครับ 2 งานกับอีก 10 ตารางวา 980,000 บาทเท่านั้นเอง แถมแอร์ด้วยครับ แถมปั๊มน้ำให้ด้วย แล้วยังฟรีค่าโอน ตัวบ้านใน1ห้องนอน 1 ห้องน้ำ พื้นที่เหลือเยอะมากครับ ปลูกต้นไม้ปลูกสวนยังได้สบาย จอดรถได้หลายคันเลย ห่างจากถนนใหญ่4เลนเข้ามาแค่ 450 เมตรเท่านั้นเอง ไม่ห่างไกลแหล่งความเจริญนะครับ ใกล้ตลาด ใกล้เซเว่น ใกล้มหาลัย ปั๊มน้ำมัน ห่างจากถนนมิตรภาพสายอุดรขอนแก่นนะครับ ไม่ไกล มี เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับ จะนัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ทางเราก็มาชี้เป้าให้ซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สนใจติดต่อโดยตรงได้ แปลงนี้อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะครับ กับราคาเพียง 980,000 บาท สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ